ค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะ แฟนคลับ FC ของเกรซสายมูนะ วันนี้มีอะไรดีๆมาบอก ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดหนึ่งที่สำหรับ ต่อเส้นวาสนาแล้วก็ลงนะกับอาจารย์พระอาจารย์หลองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปพบพระอาจารย์เพื่อทำพิธีเราต้องทำสังฆทานเพื่อเปิดดวงก่อน เดี๋ยวมาดามจะพาเข้าไปดูว่า พิธีกรรมมันเป็นยังไง แล้วก็ จะขลังขนาดไหน เพราะว่าอันนี้ก็มาจาก TikTok นะคะ มีเพื่อนๆใน TikTok แชร์ก็เลยมาตามคำบอกเล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยพอจะรู้มานานแล้วค่ะว่า พระอาจารย์เนี่ย ต่อเส้นวาสนา เรื่องหน้าที่การงานเรียกเงินเรียกโชคลาภได้ขลังมาก วันนี้ มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วเดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปทำพิธีข้างในก่อนนะคะ บ๊ายบาย